ฤดูกาลไข้หวัดใหญ่ปีนี้อาจไม่เหมือนใคร ข้อมูลล่าสุดจากญี่ปุ่นและอังกฤษเปิดเผยว่า ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ Subclade K กำลังระบาดอย่างรวดเร็วแต่ที่น่ากังวลคือสหรัฐ ซึ่งเป็นศูนย์กลางข้อมูลสำคัญกลับหยุดเผยแพร่ข้อมูลการระบาดทำให้ภาพรวมของสถานการณ์เป็นปรากฏการณ์มืดบอดที่น่ากังวล นักวิจัยจากแคนาดาเผยเปิดข้อมูลว่าสายพันธุ์ H3N2 กลุ่มย่อยใหม่ Subclade K กำลังกลายเป็นสายพันธุ์เด่นในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล 2025-2026 โดยมีรายงานชัดเจนทั้งจากญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักรว่าสายพันธุ์นี้พบในตัวอย่างผู้ป่วยมากถึง 90% ของจำนวนทั้งหมด ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าปีนี้อาจต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสหรัฐซึ่งเคยเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญด้าน surveillance กลับหยุดเผยแพร่ข้อมูลไปตั้งแต่เดือนกันยายน แต่ที่น่าสนใจคือทำไมข้อมูลจากสหรัฐที่เคยเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของการระบาดในซีกโลกเหนือกลับหายไปในปีนี้ จะเป็นเพราะปัญหาด้านการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือมีเหตุผลอื่นใดบ้าง นี่คือจุดที่สร้างความถกเถียงในวงการวิทยาศาสตร์ รายงานจาก British Columbia Center for Disease Control ระบุว่าไวรัส H3N2 สายพันธุ์ย่อย Subclade K เริ่มปรากฏขึ้นในช่วงท้ายของฤดูกาลไข้หวัดซีกโลกใต้ทำให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ถูกผลิตเพื่อฤดูกาลปัจจุบัน ซึ่งตั้งอยู่บนสายพันธุ์อ้างอิง Subclade J2 ไม่ตรงกับไวรัสที่กำลังกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ ส่งผลให้ประสิทธิภาพของวัคซีนอาจลดลงโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ดานูตาสโครอนสกี เดนูทัสคอรอนสกี หัวหน้าทีมระบาดวิทยาโรคไข้หวัดใหญ่ และเชื้อทางเดินหายใจในแคนาดากล่าวกับซีรักว่าสถานการณ์ในปีนี้มีความเสี่ยงต่อการมองไม่เห็นภาพรวม เพราะสหรัฐยังไม่มีข้อมูลสรุปการระบาดระดับชาติ ซึ่งผิดจากมาตรฐานของหลายปีที่ผ่านมาเธอระบุว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะเดินเข้าสู่ฤดูกาลไวรัสทางเดินหายใจแบบมืดบอด โดยไม่มีข้อมูล พร้อมย้ำว่าสหรัฐเป็นจุดอ้างอิงสำคัญของซีกโลกเหนือในแต่ละปี เนื่องจากเป็นแหล่งรวมข้อมูลที่ช่วยทำนายทิศทางของการระบาด ข้อมูลการรักษาเชิงพันธุกรรม Sequencing จากฤดูกาลก่อนแสดงชัดว่า H3N2 กำลังพัฒนาแบบ Major Drift หรือการกลายพันธุ์ระดับกลาง Not a Shift ที่ไม่ทำให้ไวรัสกลายเป็นชนิดใหม่ แต่มีพอให้เลี่ยงภูมิคุ้มกันจากวัคซีนในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าไวรัสกลายพันธุ์จะทำให้อาการรุนแรงขึ้น หรือดื้อยาต้านไวรัสทำให้ผู้เชี่ยวชาญยังมองว่าสถานการณ์ไม่น่าจะพัฒนาไปสู่การระบาดใหญ่ pandemic อย่างไรก็ดีหากวัคซีนปีนี้ให้ประสิทธิภาพต่ำจริงจำนวนผู้ป่วยอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะประชากรกลุ่มเสี่ยงเช่น ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัว ข้อมูลล่าสุดจากสหราชอาณาจักรที่เผยแพร่ในรูปแบบพรีพรินต์ชี้ว่าวัคซีนปีนี้ยังสามารถป้องกันการเข้ารักษาในโรงพยาบาลของเด็กอายุ 2-17 ปีได้ถึง 75% ขณะที่ประสิทธิภาพในผู้ใหญ่ลดลงเหลือเพียง 30-40% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ายังอยู่ในระดับที่เคยพบในหลายปีหลัง แต่คำถามที่น่าสนใจคือหากวัคซีนปีนี้มีประสิทธิภาพต่ำกว่าปกติ จะส่งผลต่อกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคประจำตัวอย่างไร นี่เป็นจุดที่ผู้เชี่ยวชาญเริ่มกังวล โจชัว เพทรี จอชัว พีทรี นักวิจัยจากสถาบันวิจัยมาร์ชฟิลด์คลินิก ในรัฐวิสคอนซินให้ความเห็นว่า ปัจจุบันยังเห็นผู้ป่วยไข้หวัดไม่มากนัก แต่เชื่อว่า H3N2 จะกลายเป็นสายพันธุ์เด่น ในสหรัฐเมื่อฤดูกาลเข้าสู่ช่วงพีค พร้อมเตือนว่าการขาดข้อมูลระดับชาติของ CDC อาจทำให้การรับมือช้าเกินไป หากจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันอีกทั้ง CDC ยังมีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์จีโนมเชื้อไวรัส เพื่อจัดทำวัคซีนฤดูกาลถัดไปนักวิจัย จึงกังวลว่าความล่าช้าอาจกระทบต่อการวางแผนระยะยาว แม้จะมีความไม่แน่นอน ผู้เชี่ยวชาญยังคงย้ำว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ยังจำเป็นที่สุด เพราะแม้ประสิทธิภาพลดลงวัคซีนยังลดความเสี่ยงของอาการรุนแรง และการรักษาในโรงพยาบาลได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ สถานการณ์ในญี่ปุ่นและอังกฤษ ซึ่งพบการระบาดของ H3N2 Subclade K ในระดับสูง ตั้งแต่ต้นฤดูกาลทำให้หลายประเทศเริ่มจับตาใกล้ชิด เนื่องจากหากไวรัสสายพันธุ์นี้ครองสัดส่วนมากขึ้นจริง ฤดูกาล 2025-2026 อาจเป็นหนึ่งในปีที่มีอัตราการติดเชื้อสูงกว่าปกติแม้ไม่ถึงขั้นรุนแรงในเชิงความร้ายแรงของโรค แต่จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอาจสร้างแรงกดดันต่อระบบสาธารณสุขในหลายพื้นที่ ถึงตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศยังคงรอข้อมูลเพิ่มเติม โดยเฉพาะจากสหรัฐ ที่มีระบบเฝ้าระวังโรคทางเดินหายใจแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ผลการประเมินของวัคซีนในช่วงปลายฤดูกาลจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าสายพันธุ์ Subclade K มีผลต่อภูมิคุ้มกันมากน้อยเพียงใด และจะต้องมีการปรับสูตรวัคซีนสำหรับปีหน้าอีกหรือไม่ขณะที่หลายประเทศยังคงแนะนำให้ประชาชนรับวัคซีนเป็นปกติ และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด